ปฏิบัติแล้วก็มาสั่งสมสุตตะ กันต่อ ถ้อยคำของพระศาสดาพระผู้มีพระภาคของเรา ซึ่งเป็นเนื้อธรรมอันเกิดจากการประพฤติปฏิบัติของพระองค์ที่พระองค์เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็ บัญญัติสัจจะความจริงออกมา วันนี้ก็มาต่อเรื่องของ ทางแห่งถ้อยคำ บุคคล อื่นนะ จะพึงกล่าวหาเธอ5อย่าง เวลาคนเขาจะกล่าวหาเราเนี่ย นะเขาจะกล่าวหาเราอยู่5แบบ นะ เขาจะกล่าวหาเราโดย การหรือโดยไม่ใช่การ เขาจะกล่าวหาเราโดยเรื่องจริงหรือโดยเรื่องไม่จริง เวลาคนกล่าวหากันเนี่ยเรื่องไม่จริงเขาก็กล่าวหาได้เพราะเขาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่มีความละอายความเกรงกลัวต่อบาป เขาไม่รู้ถึงโทษของอกุศลธรรม เหล่านั้นจะ ส่งผลต่อเขา เพราะเขาอาจจะไม่ได้สดับคือเป็น อสุตวาปุถุชเนนะปุถุชนที่ไม่เคยสดับ หรือเขาจะกล่าวหาเราโดยอ่อนหวานหรือโดยหยาบคาย คำกล่าวหาเนี่ยเป็นคำที่ดูแล้วอ่อนหวานก็ได้ นะ แต่เป็นการพูดโดยกล่าวหาหรือเป็นการพูดโดยหยาบคาย นะ เพราะถ้าเจตนาเป็นการกล่าวหาเนี่ยนะ มันก็คือสำเร็จที่เจตนา แม้จะพูดอ่อนหวานก็ตามแต่มันก็ อยู่ในเรื่องของทางแห่งถ้อยคำที่ บุคคลอื่นจะพึงกล่าวหาเธอ ซึ่งเจตนาของผู้นั้นเนี่ยก็จะทราบด้วยตนเอง ข้อที่4เขาอาจจะกล่าวด้วยเรื่องที่มีประโยชน์ หรือเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ อันที่5กล่าวด้วยมีจิตเมตตาหรือมีโทสะในภายใน ซึ่งพระองค์เตือนไว้เป็นมาตรฐานเลยว่า เมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนั้นในกรณีนั้นเนี่ย เธอพึงกระทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน อันนี้ เราต้องไม่แปรปรวน นึกถึงอุปมาที่พระองค์ตรัสสอนเรื่องของการเจริญเมตตาได้ไหม คนที่เจริญเมตตาอยู่เป็นนิจเนี่ย เป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย ซึ่งเท่ากับปฐมฌานนั่นเอง จะเปรียบเหมือนคนเนี่ย เอามือเปล่าเนี่ยนะพยายามที่จะ งอ ปลายหอก นะ หอกเหล็กแหลมเนี่ยตรงปลายเนี่ยที่มีคมเนี่ยแหลมๆเนี่ยนะเขาจะงอพับด้วยมือของเขา นะเป็นยังไงมือพังหรือหอกพัง นะ มือพังนะ เพราะฉะนั้น จิตของเราจะเข้มแข็งขนาดนั้นถ้าเราเจริญเมตตา ดังนั้นจิตของเราก็จะไม่แปรปรวน ความไม่แปรปรวนของจิต เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป วาจาที่เป็นบาปอกุศลเราก็จะไม่กล่าว นะ เราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล นอกจากไม่กล่าววาจาที่เป็นบาปแล้วเรายังมีความเอ็นดูเกื้อกูลเขา คือเราต้องสงสารเมตตาเขาว่าเขาเนี่ยมีความคับแค้น เดือดร้อนอยู่ในใจ ก็เลย คุมจิตไม่ได้คุมอารมณ์ไม่ได้ หลงคิดว่าอารมณ์เหล่านั้นเป็นตัวเราของเราก็เลย กล่าวออก มาทางวาจานะ ดังนั้นเราต้อง มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล นะเขาเป็นสัตตานังที่ยังมีความหลงอยู่ แล้วก็ให้มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายใน แล้วให้จิตเนี่ยประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้น มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ แผ่เมตตา ไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณ ไม่มีเวรไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุด ทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ เมื่อวานมีคนถามว่ามีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์เป็นอย่างไร เราก็ดูเวลาเราปรุงความโกรธเนี่ยเรายังมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์เลย นะ นึกถึงหน้าก็แล้วก็แหมมันโกรธนะ ก็จะ ว่ากล่าวตำหนิติเตียนอยู่ในใจนะนี่ก็มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แต่นี้เราพลิกกลับมาเป็นเมตตา นะ ก็มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์เหมือนกัน นะ พระองค์ให้สำเนียกใจไว้อย่างนี้ นะ จากนั้นพระองค์ก็ทรงยกอุปมา สองอุปมาแรกเราทราบไปแล้วเมื่อวาน เรื่องการที่บุรุษเนี่ยถือเอาจอบกระท้อ มาแล้วแล้วบอกว่าจะทำให้แผ่นดินใหญ่นี้ ไม่ให้เป็นแผ่นดิน นะ แล้วเขาก็พยายามขุดในที่นั้นๆเลี่ยลายดินในที่นั้นๆขากถุยอยู่ในที่นั้นๆกระทืบเท้าอยู่ในที่นั้น ปากก็พูดอยู่ว่า มึงไม่ต้องเป็นแผ่นดินอีกต่อไปมึงไม่ต้องเป็นแผ่นดินอีกต่อไปดังนี้ อย่างนี้นะ เป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เลยนะมีแต่จะเกิดความลำบากเปล่าๆนะ อีกอุปมาหนึ่งอุปมาที่สองก็คือเปรียบเหมือนบุรุษเนี่ยถือเอาสี นะ เป็นสีคลั่งสีเหลืองสีเขียวสีแสดกล่าวอยู่ว่าเราจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ เขาจะเขียนรูปในอากาศ นะเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้เลยเนี่ย จะเขียนรูปในอากาศ ลำบากแน่นอน ทีนี้มาดูอุปมาที่สาม พระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษ ถือหญ้าถือคบเพลิงหญ้าถือคบหญ้าที่กำลังลุกโพลงมา บุรุษถือคบหญ้าที่กำลังลุกโพลงมา กล่าวอยู่ว่า เราจะเผาแม่น้ำคงคาให้ร้อนจัด เราจะเผาแม่น้ำคงคาให้ร้อนจัด ให้เดือดพล่านด้วยคบเพลิงหญ้าอันลุกโพลงนี้ เขาถือ คบหญ้ามาอันหนึ่งซึ่งลุกโพลงด้วยไฟนะ แล้วจะเอามาเผาแม่น้ำคงคาให้เดือดพล่านนะ โอ้ นะพระศาสดาทรง อุปมา คมคายมากนะ เห็นภาพเลยนะเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เลย นะ เนี่ยถ้าเราใจเย็นเหมือนแม่น้ำนั่นเนี่ยโอ้มัน จะเอาคบเพลิงหญ้ามาแต่ไหนมากเท่าไหร่ก็ ทำให้เดือดไม่ได้นะทำแม่น้ำให้เดือดไม่ได้ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรบุรุษนั้นจะเผาแม่น้ำคงคา ให้ร้อนจัดให้เดือดพล่านด้วยคบหญ้าอันลุกโพลงได้แลหรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุใดเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุว่าแม่น้ำคงคาลึกหาประมาณมิได้ ไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะเผาให้ร้อนจัด ให้เดือดพล่าน ด้วยคบหญ้าอันลุกโพลง รังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากคับแค้นเสียเปล่าดังนี้ ภิกขุทั้งหลายข้อนั้น ก็ฉะนั้นเหมือนกันในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหา5ประการนั้น เมื่อเขากล่าวหา เธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการสำเนียกในกรณีนั้นอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปเราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะ ในภายใน จักมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปสู่โลก ถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ อันนี้เป็นอุปมาที่3อันนี้ก็ชัด อุปมาที่4ไปดู พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนแผ่นหนังแมวป่าขนฟูอันนี้ก็หลายสำนวนนะ อันนี้ก็เป็นสำนวนหนึ่ง ฟอกนวดแล้วนวดทุบอย่างดีนวดทุบอย่างทั่วถึงอ่อนนิ่ม นะ เหมือนปุยนุ่น ไม่ส่งเสียงไม่ส่งกังวานเสียง ลำดับนั้นมีบุรุษถือท่อนไม้ หรือไม้หัวโมงมา พลางพูดว่า เราจักทำให้หนังแมวป่า นะ ขนฟูแผ่นนี้ส่งเสียงพึมพึม ด้วยท่อนไม้ หรือไม้หัวโมงนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะทำหนังแมวป่าขนฟูแผ่นนั้นให้ส่งเสียงพรึมพึม ด้วยท่อนไม้หรือไม้หัวโมงนั้นได้แลหรือ สาวกก็ปฏิเสธว่า ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะอะไร เพราะหนังแมวป่าขนฟูแผ่นนั้นเป็นของฟอกนวดแล้ว นวดทุบอย่างดี นวดทุบอย่างทั่วถึง อ่อนนิ่มเหมือนปุยนุ่น ไม่ส่งเสียงไม่ส่งกังวานเสียง ไม่เป็นการง่ายที่ใครๆ จะทำให้ มันส่งเสียงดังพึมๆด้วยท่อนไม้ หรือไม้หัวโหม่งรังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากคับแค้นเสียเปล่าดังนี้ ต่างจากระฆังนะ ลองดูระฆังที่ ตี ที่กูตาคาราศาลานะอันนิดเดียวนะ ไม้ก็นิดเดียว ก็ตีสามารถเสียงเนี่ยไปจนเป็น100 เมตรได้ นี่ถ้าเราตีทุบแผ่นหนังเนี่ยที่ฟอกดีแล้วเนี่ย มันก็ไม่ส่งเสียงไม่กังวาน นะ ดังนั้นบุคคลผู้ฝึกตนดีแล้วเนี่ยก็จะ ไม่ รู้สึกกระทบกระทั่งต่อคำกล่าวหา ใดๆนะ เหมือนลูกศรที่เขาเผาลนดีแล้ว ดัดตรงแล้วนะ พร้อมใช้งานได้ นี่อุปมาที่4นะไปดูอุปมาที่5นะ อุปมาที่5นี่พระองค์แยกไปอยู่ในพระสูตรอื่นอีกหลายพระสูตรนะ ที่เป็นเรื่องของโจรผู้ที่ คอยช่อง พึงเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ นะของใครด้วยเลื่อยมีด้ามสองข้าง ภิกขุทั้งหลายถ้าโจรผู้คอยช่องคอยหาช่องพึงเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของใคร ด้วยเลื่อยมีด้ามสองข้างนี้อาจจะมีพิมพ์ผิดอะไรบ้างอะนะ ผู้ใดมีจิตใจประทุษร้าย ในโจรนั้น ผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเราโอ้คิดไม่ดีกับโจรไม่ได้เลยนะแม้เขาจะเลื่อย นะเลื่อยเรา นะ เอาเลื่อยมาเลื่อยตัวเราเนี่ยนะ พระองค์ยังไม่ให้เรามีจิตคิดประทุษร้ายเลย ใครคิดประทุษร้ายนี่ชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเรา เพราะเหตุที่มีใจประทุษร้ายต่อโจรนั้นคือพระองค์สั่งอย่างเดียวว่าอย่าเอาจิตเนี่ยไปอยู่กับอกุศลกามพยาบาทเบียดเบียน นะ นั้นพอเราเอาจิตเนี่ยไปทิฏฐิทิตังไปตั้งอาศัยในอารมณ์ประเภทนั้นปุ๊บเนี่ย พงมองประเด็นตรงนี้ว่าไม่ทำตามโอวาทของเราเพราะเหตุนี้ นะ เพราะอันตรายกำลังเกิดขึ้นกับเรา นะ แทนที่เราจะรักษาตัวเองให้รอดพ้นจากทุคติ กลับต้องไปสู่ทุคติต่อ ในกรณีนั้นเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน <coughs> ต้อง อดทนจริงๆนะเนี่ยจิตของเราจะไม่แปรปรวน เราลองดูที่พระองค์สอนกับภิกขุเห็นไหมขันตีปรมังตโปตีติขา ขันตีคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง แต่ก่อนฟังพระสูตรนี้ ใหม่ๆนี่ แหมมันจะทนได้ยังไงเนี่ยนะมันไม่น่าเลยทำไมพระเจ้าสอนอย่างนี้นะ มันจะมีใครทำได้อะไรอย่างนี้นะแต่เวลาเราศึกษาละเอียดไปเรื่อยๆปุ๊บเราเห็นความจริงไปเรื่อยๆเราเริ่มเข้าใจเพราะ พระเจ้าเนี่ยไม่ต้องการให้เราไปเกิดในทุคติ อามาเคยเจอภิกขุผู้เถระ อยู่รูปหนึ่งท่านก็เล่าให้ฟังว่ามี ท่านก็อยู่ที่โบสถ์อยู่ที่วัดหนึ่งแล้วก็อยู่มานานเป็น10 ปีละนะ แล้วท่านก็ ถูกภิกขุ รูปหนึ่ง ซึ่งบวชมาใหม่ นะ ไม่นานแต่ก็มี พอมีพรรษาบ้างแล้วล่ะ1 2 3 พรรษานี่ก็ ทำลายท่าน นะ ด้วยความที่ท่านว่ากล่าวแล้วเขาก็ไม่พอใจเขาก็ นะ ถึงขั้นทำร้ายด้วยการชกต่อยนะ แล้วก็ถามว่าแล้วท่านอาจารย์ทำยังไงครับ บอกคึกฤทธิ์ผมนิ่งนะผมดูจิตผมทันทีเลย และผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเอาชนะ ความโกรธความไม่พอใจได้ นะ นั้น อาจารย์ท่านนั้นเนี่ยก็ สงบนิ่งไม่โต้ตอบแม้แต่นิดเดียว ยอมให้ ภิกขุผู้ใหม่เนี่ย นะ ทำร้ายร่างกาย จนเขาเนี่ยก็ หยุดทำร้ายไปเองแล้วก็ มาร้องไห้กราบขอโทษนะ ก็เป็นลูกของคนมีชื่อเสียง นะที่เข้ามาบวชแล้วก็ได้รับการตามใจมาตลอดนะ ขัดอกขัดใจไม่ได้ นะพอถูกว่ากล่าวอะไรหน่อยก็ ไม่พอใจ นะ ซึ่งท่านเป็นพระพี่เลี้ยงในการอบรมสั่งสอนอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ท่านก็เลยมาเล่าให้ฟังเรานั่งคุยกันเรื่องภาวนาว่าการภาวนาเจออะไรต่ออะไรกันมาอย่างเงี้ย ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าคึกฤทธิ์มีอยู่ครั้งนึงเนี่ยผมโดนอย่างเงี้ยนะ แต่ผมเนี่ยนะรู้สึกภูมิใจในตัวผมมากเลย นะ ผมไม่โต้ตอบเลยแล้วผมก็ไม่รู้สึกอะไรในจิตในใจผมดูจิตผมตลอดเลยว่าขยับไหมนะ ในขณะที่ท่านกำลังถูกทำลายอยู่นะ นี่เราก็รู้สึกภูมิใจในตัวท่านนะว่าโอ้ย ท่านแน่มากนะ ภาวนาดีนะ เนี่ยก็เลยมานึกถึงเนี่ยนะ อันนั้นโดนทำร้ายนะอันนี้นี่แค่กล่าวหานะ นี่แค่ว่าใช่ไหม แล้วก็ผู้เจ้าก็ให้ นึกไปถึงว่าเนี่ยถึงขนาดที่โจรเนี่ยเอาเลื่อยมาเลื่อยเธอเป็นสองท่อนเนี่ยนะ นี่แสดงว่ามันก็ต้องมีคนที่ทำได้ไงมีคนที่ภาวนาดีๆเนี่ยมัน จะสามารถทำได้ถ้าเราฝึกตั้งแต่ เบื้องต้นเรื่อยๆเนี่ย นะ นะ ฝึกเรื่อยๆฝึกมาเรื่อยๆ เราก็จะเข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็งขึ้น การกระทบกระทั่งด้วย วาจาก็ดีด้วยกายก็ดีมันก็จะเป็นเรื่องเล็กไปหมดเรื่องใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องเล็กยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรเลย ก็จะเป็นสุญโยไปนะว่างเปล่า เพราะว่าตัวเราของเรามันก็ไม่มีเขาก็กระทำกับขันธ์ห้าแค่นั้นเอง แต่เพราะคนกระทำเนี่ยยังยึดถือความมีตัวตน เมื่อตัวเขามีก็มีตัวคนอื่นมันก็เลยมีการ ว่าร้ายมีการทำร้ายกัน ดังนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าการภาวนาของคนที่ยังว่าร้ายยังทำร้ายอยู่นั้นโอ้ยังภาวนายังอีกมากพอสมควรที่จะต้องพัฒนาไป นะ ก็ คุยกับท่านนะก็ชื่นชมท่านอยู่นะ ท่าน ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ นะคนที่ทำก็จะรู้สึกเองนะดังนั้นจริงๆเราไม่ต้องไปลงโทษอะไรก็ยังได้นะ ให้เขาเนี่ย รู้สึกสำนึกเองในความผิดที่เขา ได้กระทำ นะ แต่ภิกขุที่ทำร้ายนั้นก็ อยู่ได้ไม่นานก็ ไม่กี่ปีก็ลาสิกขาไปนะ ก็ อาจารย์ท่านนั้นก็ยังอยู่ บุคคลนั้นก็ยังอยู่นะยังไม่เสียชีวิตนะ พรรษาท่านก็มากแล้วล่ะป่านนี้ก็คงจะน่าจะ30 กว่าเกือบ40 พรรษาแล้วนะ เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปนี่มาดูนี่โอ้ ท่านทำได้เลยนะจิตไม่แปรปรวนไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปเนี่ยนะ มีเมตตาเอ็นดูเกื้อกูล ไม่โต้ตอบเลยนะ มีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายในอยู่แผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ มีจิตประกอบด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทนะมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ แล้วก็บางทีแต่ก่อนเนี่ย นะเราเห็นในข่าวที่คนถูก ทำร้ายด้วย ความทารุณโหดร้ายนะ ก็น่าเห็นใจที่บุคคลนั้นเนี่ยไม่รู้ โอวาทของพระศาสดาไม่งั้นเขาจะสามารถที่จะ วางจิตเขาได้แน่นอนนะ จะทำให้เขาเนี่ย นะพ้นจากทุคติ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคก็เลยบอกว่าให้เธอพึงกระทำไว้ในใจซึ่งโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เนืองๆเถิด อันนี้ก็จะมีอยู่ในหลายพระสูตรที่พุทธเจ้าเนี่ยมักจะยกขึ้นมา พอเวลามีใครถูกกระทบกระทั่งอะไรพุทธเจ้าก็เธอนึกถึงโอวาทอันนั้นนะที่เหมือนเปรียบด้วยเลื่อยโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อย นะ ที่โจรมาเลื่อยอวัยวะเธอเนี่ย นะ อันนี้ก็เป็น นะ <coughs> สิ่งที่พระองค์บอกสอน แล้วผู้เจ้าบอกอีกว่าภิกขุทั้งหลายเธอพึงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้ อยู่เนืองๆเถิดภิกขุทั้งหลาย เมื่อเธอทำในใจถึงโอวาท นั้นอยู่เธอจะได้เห็นทาง ลองดูต่อนะ <coughs> เธอจะได้เห็นทางแห่งการกล่าวหาเล็กหรือใหญ่ ที่เธออดกลั้นไม่ได้ อยู่อีกหรือ โหมันจะมีไหมอีกไหมเนี่ยที่คำกล่าวหาใดๆทั้งเล็กและใหญ่เนี่ย ที่เธอจะทนไม่ได้เนี่ย มันจะไม่มีเลยขนาดเขาเอาเลื่อยมาเลื่อยเธอเป็นสองท่อนเธอยังทนได้ แล้วกับคำกล่าวหาเนี่ย มันหมดราคาไปทันทีเข้าใจไหม เนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลยนะ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า นะ ในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลาย จงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เป็นประจำเถิดนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูลและความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน นะ บาปอกุศลจะเกิดกับเขาเอง นะ เราเนี่ยนิ่งๆเฉยๆแผ่เมตตาไปแผ่เมตตาไปเจริญอานาปานสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก สังวรสำรวมอินทรีย์ นะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอยู่แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเราคงทำกรรมมาแหละโดนเขาว่าโดนเขากล่าวหาโดนเขาทำร้าย นะ นึกเหมือนองคุลิมานเนี่ยเห็นไหม พระศาสดาบอกเนี่ยดีกว่าต้องไปเกิดในนรกกับในเดรัจฉานเปรตวิสัยนะ นี่แค่นี้ยังเล็กน้อยนะถูก องคุลิมานถูกขว้างด้วย ก้อนดินท่อนไม้นะ สังฆติขาดศีรษะแตกเลือดไหลนะ แต่องคุลิมานก็อดทนนะ ทั้งที่ไอ้พวกที่มาทำเนี่ยไม่คลนามือองคุลิมานหรอกนะ ขนาดบุรุษ 40-50 คนเนี่ยยังเอาองคุลิมานคนเดียวไม่อยู่เลยนะ จะช่วยกันลุมฆ่าลุมจับนะเสร็จนะองคุลิมานจัดการเรียบหมดนะ เก่งมากนะ เนี่ย เพราะนั้น ก็เห็นถึงความอดทนอดกลั้นขององคุลิมานนะ บวชมาแล้วก็นะเราก็ต้องอยู่อย่างสมณะ นะ ส่วนฆราวาสนั้นเขาก็มีวิสัยแบบฆราวาสวิสัยนะ เขาก็ เป็นตถตาเป็นเช่นนั้นแหละนะ เป็นอวิตถตามันจะไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นหรอก นะ เขาก็จะทำกันอย่างนี้แหละ นะเป็นอนัญญตตามันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น นะ เป็นอิทัปปัจจยตาเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ มันก็ต้องไปวัดกันที่ปลายทางนั่นแหละว่า ใครจะถึงจุดหมายปลายทางก่อนกัน ใครจะมีสรณะก่อนกัน นะใครจะถึงอมตะธรรมก่อนกัน นะ ด้วยการกระทำแบบไหนนะด้วยการกระทำที่ทำร้ายหรือว่าด้วยการกระทำที่ ขันตีปรมังตโปตีติขานะแล้วก็สังวรสำรวมอินทรีย์ นะ เรา เป็นบุตรเป็นโอรสของ พระศาสดาสมณะสักยพุทธิยะเราก็ ต้องอยู่ในโอวาทของพระศาสดา อดทนไปนิ่งๆไปภาวนาไป นะเราเจริญภาวนาเรา สร้างกุศลนะเต็มที่ นะก็ดูไปว่า กรรมหรือการกระทำแบบไหนมันจะ ยั่งยืนกว่ากัน นะคงทนกว่ากัน นะ การกล่าวหาการทำร้ายทำลาย ซึ่งเป็นอกุศลหรือกุศลมันจะเจริญกว่ากันมันจะทำให้คนคนนั้นอยู่ด้วยความผาสุกกว่ากัน นี่ก็ต้องมีธรรมเป็นเครื่องวัดนะ นั้นเรื่องเหล่านี้ไม่ยากนะ พระศาสดาสอนเราแล้วเราก็เดินตามนะเดินตามพระโอษฐ์ของพระศาสดาไป นั้นผลแห่งกรรมก็ปรากฏขึ้นเองนะ อันนี้ก็เป็น เรื่องของ การกล่าวหา5ประการ ทางแห่งถ้อยคำ ที่บุคคลอื่นจะพึงกล่าวหาเธอ5อย่าง แล้วก็พระองค์สอนให้เราวางจิตอย่างไร ด้วยอุปมาอะไรนะ2 วันนี้ก็ได้ความชัดเจนขึ้นมานะ ก็ฝากข้อธรรมไว้ให้พวกเราได้นำไปฝึกนะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะ อย่า ปล่อยให้มันหายไปเหมือนถั่วงา นะฟังแล้วก็ ลุกจากอาสนะถั่วงาล่วงกลาวนะ เก็บนำไปใช้ด้วยนะ